วันนี้นะครับตลาดอ่วมๆอยู่พอสมควรนะฮะดาวโจนส์ร่วงนะครับทั้งที่เมื่อวานนี้เขียว วันนี้ร่วงนะครับผมทั้งนั้นที่ เรียกได้ว่าส่ายหัวเลยนะครับผมสำหรับชาวคริปโตจริงๆไม่ได้มีแต่ชาวคริปโตเนาะชาวตลาดหุ้นตลาดทุนต่างๆก็เซ็งอยู่พอสมควรเหมือนกันสำหรับช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าแดงอีกแล้วนะครับผมสำหรับดาวโจนส์ล่าสุดร่วงไปกว่า 750 จุดนะฮะยังไงก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ละกันนะครับรวมถึงวันนี้ผมมีข่าวสารของ Bitcoin แล้วก็ Terra Luna ที่มีข่าวอัปเดตล่าสุดสำหรับการโหวตที่เป็นการโหวตจริงๆนะคิดว่าแฟน Luna ห้ามพลาดกันเลยนะครับรวมถึงมีข้อมูลของเหรียญ Matic เรียกได้ว่าช่วงนี้บุกตลาดลุกตลาด อยู่ พอสมควรเหมือนกันในช่วงนี้เกลคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ ก่อนละกันนะฮะก็เรียกได้ว่าเปิด หัววันได้ทางอเมริกานะครับแดง ต้อนรับวันเรียกได้ว่าแดงเยอะด้วยนะครับผมดาวโจนส์ร่วงลงไปกว่า800กว่าจุดนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าอ่วมอยู่พอสมควรนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ ก็เพิ่งที่จะพุ่งขึ้นมาเองนะครับผมดาวโจนส์จัมป์นะอันนี้สำหรับเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้ดาวโจนส์ดาว800โอ้โหเลยดูอ่วมอยู่พอสมควรนะครับผมซึ่งก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับก็เป็นในเรื่องของล่าสุดคุณโจโรม พาวเวลนะฮะได้ออกมาย้ำเตือนนะครับผมว่า ทางเฟดนะครับพร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยสูงที่สุด เท่าที่จำเป็นนะครับผมหรือว่าทำเต็มที่นั่นแหละเพื่อที่จะ สกัดในเรื่องของตัวเงินเฟ้อนั่นเองนะครับซึ่งพอมีข่าวนี้อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเมื่อวานนี้นะโอเคพุ่งถูกต้องไหมแต่ วันนี้ เรื่องเดิมนะครับร่วงนะครับก็งงๆอยู่ว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับผมไม่รู้ว่าสับขาหลอกอะไรแต่ยังไงนะฮะแต่ก็ตอนนี้เรียกได้ว่าอ่วมอยู่พอสมควรนะฮะดาวโจนส์ลดลงไปกว่า750จุด NASDAQ ลดลงไปกว่า 3% แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับแล้วก็คริปโตก็แงอยู่แล้วนะฮะร่วงลงไปอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทาง Trader KP สำหรับข้อมูลต่างๆด้วยนะครับก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยว <laughs> เขียวเดี๋ยวแดง ทางที่เป็นเรื่องเดียวกันอันนี้ก็ นะ แซงเลยนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเม็ดเงินจากทางรายใหญ่อย่างสถาบันการเงินหรือว่ากองทุนต่างๆนะครับล่าสุดทาง คอยแชร์นะครับได้ออกมาให้ข้อมูลเนาะว่าช่วงที่ผ่านมานะครับหรือว่าช่วงที่ตลาดคริปโตแดงอ่วมๆหรือว่ามีในเรื่องของ Luna หรือว่า Terra ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในช่วงนี้นะครับผมก็ทางที่ มีข่าวแบบนั้นหรือว่ามีเรื่องเหตุการณ์แบบนั้นแต่เม็ดเงินก็ยังหลั่งไหลเข้ามาอันนี้สำหรับในเรื่องของกองทุนต่างๆนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่า แท่งนี้นะครับผมสัปดาห์นี้แท่งนี้ก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาสูงกว่าแท่งอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่รายใหญ่เขาคงมองแหละว่าโอเคมีข่าวอะไรไม่ดีอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ประเด็นคือมันทำให้ Bitcoin ร่วงลงไปอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหลายคนก็คงต้องการที่จะเก็บ Bitcoin ในราคาที่ถูกนะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะเม็ดเงินส่วนใหญ่ที่หลั่งไหลเข้ามานะครับผม ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเข้ามาทาง Propose ETF หรือว่ากองนี้ที่ทางแคนาดานะครับกว่า284ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะ และนะครับผมส่วนใหญ่ แทบจะทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆ ไปที่ Bitcoin เลยนะครับผมสำหรับตอนนี้เนาะก็เรียกได้ว่าไม่ได้ผิดโผอะไรเพราะว่าเวลาที่ Bitcoin มันตกเนี่ยหลายคนก็ค่อนข้างที่จะเท ออกจากเหรียญที่เสี่ยงกว่าหรือว่าเป็นเหรียญเล็กๆอะไรแบบนี้แล้วก็เอาไปถือ Bitcoin เพราะว่า Bitcoin มันมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าแล้วกันถ้าพูดถึงถ้าเทียบกับตัวเหรียญเอาคอยต่างๆเพราะว่าเอาคอยเนี่ยถ้า Bitcoin พี่ใหญ่ไม่ไปเอาคอยก็อยู่ยากประมาณนั้นนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังอยู่ในช่วงที่มันแบบมันเป็นจุดที่ยังเริ่มอยู่มากๆเนาะแล้วก็เหรียญเอาคอยเนี่ยยังคือ ก่อนหน้านี้ก็มีทีท่าว่าจะแยก แตกต่างจาก Bitcoin นะแต่ พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยก็ยัง เดินตามพี่ใหญ่ Bitcoin หรือว่าถ้า Bitcoin ตก ก็พร้อมที่จะตกด้วยเช่นเดียวกันทั้งๆที่โปรเจกต์ต่างๆก็ ทำเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย Solana Ethereum ก็ยัง ใช้งานได้ปกตินะฮะแต่พอ Bitcoin ร่วงเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ คนก็ถอนหรือว่าเอาเงินออกไปพักไว้อยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมก็ยังไงแล้ว Bitcoin ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่คนค่อนข้างที่จะไว้ใจแล้วก็เอาเม็ดเงินมาฝากไว้หรือว่าเอามาถือไว้นั่นแหละนะครับผมในขณะนี้นะถ้าเราดูในส่วนของข้อมูลที่มาจากทาง CoinShares นะครับก็เราลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมที่ทาง report Weekly Report ล่าสุดของเขานะครับก่อนที่จะไปดูข่าวถัดไปนะครับขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Pionex กันก่อนเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Pionex นะครับ Pionex เป็นการเทรดซื้อขายแบบอัตโนมัติสามารถที่จะซื้อต่ำแล้วก็ขายตอนที่ราคาสูงได้นั่นเองแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยถือว่าถูก 0.05% นะฮะรวมถึงยังมีบอร์ด spot แล้วก็ future arbitrage สามารถที่จะให้เรากินดอกเบี้ยรายปีได้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับกระดานเทรด Pionex เนี่ยมี MSB License นะครับจาก The Financial Crime Enforcement Network หรือว่าเครือข่ายปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางเหรียญ Luna หรือว่า Terra กันบ้างนะครับก็ก่อนหน้านี้ที่ได้มีข่าวเนาะว่าการโหวตอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็คือคนเนี่ยส่วนใหญ่ไปโหวตว่า ไม่ต้องการให้ทาง Luna Fork เป็นอีกหนึ่ง chain หรือว่าเป็น Terra Classic แล้วก็ Terra อารมณ์คล้ายๆกับ Ethereum Classic กับ Ethereum นั่นแหละนะครับซึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เห็นด้วยนะครับผมหลายคนก็ต้องการแบบนั้นเนาะแต่ พอเปิดโหวตจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าปาเข้าไปกว่า 89-90% นะฮะในณขณะนี้เนาะถ้าเราดูนะฮะ 91.71% แล้วนะครับผมสำหรับการโหวตจริงๆเนาะว่า Luna จะทำการ fork ถ้าโหวตอย่างนี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นแล้วแหละฮะนะน่าที่จะผ่านนะครับผมสำหรับในเรื่องนี้เนาะก็หลายคนก็คงไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เนาะสำหรับการ fork มานะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขา fork แล้ว ตัวเหรียญ Luna ที่เราซื้อขายกันอยู่เนี่ยมันก็จะกลายเป็น Luna Classic ซึ่งก็ต้องรอดูว่า Luna Classic เนี้ย มันจะ ไปต่อยังไงหรือ ว่าจะ เติบโตอะไรยังไงได้นะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล สำหรับตัว Ethereum Classic ที่ ก็มีเหตุการณ์แบบนั้นเหมือนกันตอนนั้นที่ Ethereum โดนแฮ็กถูกต้องไหมแล้วก็ได้ fork ไปเหมือนกันนะครับก็จะมี Ethereum แล้วก็ Ethereum Classic ซึ่ง Ethereum Classic ก็พูดกันตามตรงก็ยังไม่ค่อยจะเกิดเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับ Ethereum ที่เป็นตัว fork นั่นแหละนะฮะอันนี้ก็เกิดมากกว่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ที่นั้นคนที่ถือตัว Luna เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับ AirDrop จากทางหรือว่าได้รับ AirDrop ที่เป็นเหรียญใหม่หรือว่าตัวเป็น Luna ตัวใหม่นั่นแหละนะครับผมซึ่งก็ Luna ตัวเก่าก็จะกลายเป็น Luna Classic หรือว่าที่ชื่อว่า LUNC Luna LUNC Luna Classic นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะว่าจะผ่านหรือเปล่าแต่คิดว่าถ้า 90% คงไม่มีปัญหานะครับผมน่าที่จะเรียบร้อยนะ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับเรื่องของ Luna Classic คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยละกันเนาะว่า มันจะเติบโตได้ยังไงอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่า Luna จะมีจุดเด่นอะไรยังไงที่จะมาสู้กับ chain อื่นๆเพราะว่าเท่าที่ผมดูเหมือนเขาก็จะไม่ได้ทำในส่วนของตัว stablecoin แล้วถูกต้องไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ถ้าไม่ได้ทำตัว stablecoin แล้ว มันจะต่างจาก Layer 1อื่นๆยังไงอันนี้ก็ต้องไป ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ก็อาจที่จะเป็นในเรื่องของตัวโปรเจกต์ต่างๆที่ได้ร่วมสร้างกันมาหรือว่าได้ทำมาใน Luna ก่อนหน้านี้ ก็ เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ดีๆทั้งนั้นนะก็เตรียมที่จะย้ายมาอย่าง Luna 2.0 นะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของใน Twitter ของคุณโดคอนนะฮะก็เรียกได้ว่ารีทวีตเพียบนะครับผม โปรเจกต์ต่างๆเนาะที่ บ่งบอกนะครับว่าก็มาอย่าง Luna อันใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะนี่ก็ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งที่นั้นผมดูเท่าที่ดูเนี่ยโปรเจกต์ใหญ่ๆดังๆต่างๆก็คงจะไปกันหมดนะหมายถึงว่าไปตัว chain ใหม่นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอจับตาแหละไม่ได้บอกว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นอะไรแต่ยังไงนะฮะต้องรอติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดเนาะสำหรับสถานการณ์ของทาง Luna นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Polygon กันบ้างนะครับเป็นข้อมูลที่มาจากทาง Cointelegraph เนาะล่าสุด Matic ที่ก่อนหน้านี้จับมือกับบริษัท Accounting ชื่อดังถูกต้องไหมฮะ Big 4 เนาะ ตอนนี้นะฮะ partner นะครับผมกับทาง ORB แล้วก็ DeFi.org นะครับที่จะเปิดในเรื่องของกองทุนที่จะมา support ในการช่วยเหลือโปรเจกต์ต่างๆนะครับผมที่จะเข้ามา ในส่วนของการทำแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าเขาบอกว่าเป็น layer 3เลยนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่ง Polygon ถ้าใคร ติดตามข่าวสารกันมาก็จะพอรู้กันอยู่แล้วนะว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัว ที่ช่วยสำหรับ Ethereum ให้มา scaling ให้มันรวดเร็วแล้วก็ถูกลงนะครับผมถ้าเราดูชาร์ตนี้ก็น่าที่จะพอเห็นภาพแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะโอเค layer 1นะครับ security นะก็คือเป็น Ethereum ถูกต้องไหมเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ layer 2 ก็คือ scalability ก็ Polygon มีความตั้งใจที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นเอง ซึ่งก็จะมี layer 3 อีกนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะก็ต้องรอดูนะฮะว่าการจับมือกันในครั้งนี้ จะส่งผลอะไรต่อโปรเจกต์ต่างๆ ที่อยู่บน Polygon หรือเปล่า แต่เท่าที่ดูผมก็ เรื่องของ DApp หรือว่าเรื่องของ การ adoption ก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเรียกได้ว่า DApp ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็เริ่มที่จะมีตัว private blockchain อย่าง ล่าสุดที่อย่างที่บอกไปเนาะว่า กับบริษัท Account ชื่อดังนะครับผมก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูว่าจะมี Product อะไรต่างๆ เพิ่มมาอีกไหมนะครับ แต่ถ้าเราดู Polygon เนี่ยจริงๆแล้วเรียกได้ว่ามีอยู่หลายเครื่องมือนะครับผมมี Polygon Proof of Stake Polygon Nightfall Polygon Miden Polygon Supernet นะครับเรียกได้ว่าเพียบนะครับก็คิดว่าน่าจะมีอนาคตที่ดีนะสำหรับ Polygon อันนี้เพื่อนๆต้องลองไปศึกษา แล้วก็วิเคราะห์กันดูนะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรเจกต์ดีแค่ไหน ถ้า Bitcoin ร่วงหรือว่าคริปโตร่วงช่วงนี้ผมคิดว่าก็ร่วงทุกตัวนะครับผมต่อให้ดีนะ แต่ไม่มีปัญหานะครับโปรเจกต์ที่มันดีแล้วมันร่วงเนี่ยโอเคเราอาจที่จะไม่ค่อยเราอาจที่จะ ไม่ได้เข้าไปซื้ออะไรมันถูกต้องไหมแต่เราก็ศึกษามันเอาไว้ก่อนเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเวลาที่มันกลับมาเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้รู้ว่าโปรเจกต์ไหนที่มันมีพื้นฐานที่ดี ดีกว่าที่พอมันกลับมาปุ๊บมันกลับมาหลายตัวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอะไรแบบนี้นะฮะยังไงก็ช่วงเวลานี้ ถือว่าเป็นหนึ่งโอกาสที่ดีในการเข้าไปศึกษาข้อมูลเติมความรู้ให้กับตัวเองเนาะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่เราจะสามารถทำเงินมากกว่าสิ่งที่เรารู้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ ผมฟังเข้ามานะครับจำไม่ได้แล้วว่าใครพูดนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมก็เชื่อแบบนั้นนะว่าเรา ถ้าเราไม่ศึกษาข้อมูลไม่ลงทุนกับตัวเองไม่ลงทุนกับความรู้ไปเชื่อคนอื่นแล้วก็ไปซื้อตามคนอื่นโดยที่เราไม่ได้รู้อะไรเลยเนี่ย แล้วก็ไปโทษคนอื่นเนี่ยบางทีอาจที่จะไม่ make sense นะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูแล้วก็ ศึกษาหาข้อมูลกันเอาเองนะครับผมยังไงอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมอย่าเชื่อนักวิเคราะห์ต่างๆ เพราะว่าถ้าเราศึกษาเนี่ยความรู้มันจะอยู่กับเราเนาะและเราสามารถที่จะเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลต่อได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับถ้าใครต้องการ support ช่องนี้ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้นะฮะหรือว่าจะกด สั่งซื้อกาแฟด้านใต้คลิปนี้อยู่ใน description สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะก็ต้องขอบคุณทุกๆการ support ทุกๆคนด้วยนะครับยังไงก็สวัสดีเช้าวันนี้นะครับขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับโอเค เดี๋ยวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ